วันนี้ก็มีการพบนะคะว่ามีนักมวยและก็นักศึกษาไทยที่เดินทางกลับจากประเทศเซ้าท์แอฟริกา ซึ่งเป็นญาติกันนั่นค่ะแล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้กัน ยอมกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 14 วันเพื่อดูอาการ ในขณะที่กลุ่มเสี่ยงนะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ผลตรวจเป็นบวกของจังหวัดสงขลาพบว่ามีอยู่ 13 คน ซึ่งยังคงรอผลการตรวจรอบที่ 2 ยืนยันอีกครั้ง ว่าป่วยเป็นโรคไวรัสโควิด -19 หรือไม่ โดยวันนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะมีกลุ่มเสี่ยง 2 คน ซึ่งเป็นผู้ชายค่ะ กักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วันอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัย โดยทั้ง2คนนะคะเป็นญาติกันค่ะ แล้วก็มีบ้านพักอยู่ใกล้ๆกันในย่านชานเมืองของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยเพราะว่าคนแรกเป็นนักมวยอายุ 22 ปี เดินทางไปชมมวยที่สนามมวยแห่งหนึ่งในกรุงเทพเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา เดินทางกลับมาถึงบ้านคือวันที่ 18 มีนาคม แล้วก็ทราบข่าวว่ามีแฟนมวยป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงยอมได้กักตัวเองอยู่ภายในบ้านเป็นเวลา 14 วัน ส่วนอีกคนอายุ 26 ปีค่ะ เป็นนักศึกษาไทยที่เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศเซ้าท์แอฟริกา และก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมา ญาติได้มีการจัดเตรียมสถานที่กักกันนะคะ เพื่อที่จะคอยดูแลอาการเป็นเวลา 14 วัน เพื่อสังเกตอาการและความปลอดภัย พร้อมทั้งมีการประสานเจ้าที่โรงพยาบาลค่ะ เข้าไปตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ซึ่งเพราะว่าทั้งสองคนร่างกายยังคงปกติ แต่ก็จะเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด จนกว่าจะพ้นระยะเฝ้าสังเกตการณ์และก็ปลอดภัยสำหรับสถานการณ์โควิดของจังหวัดสงขลานะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ที่มีผลตรวจเลือดเป็นบวกรอบแรกจำนวน 13 ราย ซึ่งยังคงต้องรอผลการตรวจสอบที่ 2 ยืนยันว่าป่วยเป็นไวรัสโควิด -19 หรือไม่ โดยเป็นชาวสงขลา 9 ราย และก็ต่างจังหวัดอีก 4 รายค่ะ